สุขใจมันนี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเลาะรอบบึงโขงหลง ว่ามี จุดบริการท่าเรือ แล้วก็มีรีสอร์ทไหม เอาแบบ real time นะครับไปลุย ขับไม่เร็วนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านสกแฝกเนาะเผื่อใครมาเที่ยวเนาะก็เป็นความรู้นะฮะ ก็จะมี เห็นนะครับปั๊บ จุดแรกเลยที่จะเห็น ตรงบ้านสกแฝกนี้ก็จะมีท่าเรือของ Happy World ตัวนี้นะ ก็จะเป็นร้านหมักนัดคาเฟ่เนาะเนี่ย ก็จะเป็นร้านกาแฟ แล้วก็จะมีระเบียงไม้ เดี๋ยวพาดู นี่ตรงนี้ ช่วย แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ นี่ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็เป็นจุดที่รีแลกซ์ได้ดีนะครับ เนี่ย เป็นอาคาร เดี๋ยวให้ดูซอยนี้ท่าเรือครับผม ท่าเรือที่จะไปเกาะดอนแก้วดอนโพ นะครับ ข้างในสวยครับ แต่มองไม่ค่อยชัด โอเค โทรติดต่อได้เลย ใครสนใจนะครับ ไปลุยกันต่อ เราจะไปกันต่อที่บ้านสกโพ ก่อนไปจะเจออะไรบ้างนะครับ ปั๊บป่าณบ้านสกโพนะครับ เนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับ ท่าเรือ ตัวนี้ก็จะเป็นท่าเรือหลักเลย เพราะว่าอยู่ใกล้กับดอนแก้วดอนโพนะครับ เดี๋ยวให้ดู ท่าเรือแรกก็นี่ ผมก็ไม่เคยใช้บริการนะตอนนี้ ท่าเรือโชคสำราญ 50 เมตร ท่าเรือครัวไผ่ทุ่ง จะเร็วนิดนึงนะครับ search เน็ตเอาเดอร์ อาจจะไม่เห็นเบอร์โทรท่าเรือนี่ไง โชคสำราญสักการะอูลือเนาะ ให้ดูปึ๊บนะ ถ้าจอดรถตรงนี้ก็เดินลงไปนะครับ อาจจะเร็วนิดนึงขอโทษที ท่าเรือแม่ติ๋มนะฮะนี่ ท่าเรือแม่ติ๋มก็ นี่ครับนี่ กว้างขวางไหม สวยงาม สวยงาม แสนสุขเลิศนี่ท่าเรือใกล้ๆกัน ก็โชคดีมากนะที่ท่าเรือส่วนมากเป็นของคนพื้นที่นะครับ ก็ ทำให้รายได้อยู่ในชุมชน เจ้าของที่เจ้าของทางพัฒนาที่ดินก็ จะได้เอาเงินไปให้ลูกหลานไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ซื้อของนี่ถ้าเรือแม่ติ๋มนี่รถจะเยอะเลยนะครับรถเยอะตลอด นี่ครับผมถ้าเรือแม่ติ๋มจะรถเยอะตลอด น่าจะมีการทำการตลาดออนไลน์ด้วยเนาะให้จองล่วงหน้าอะไรก็ว่ากันไป ไม่แน่ใจนี่ไงโอเคมีรับบายสีด้วยถ้าเรือแม่ติ๋มขยายที่จอดรถ นะครับ ท่าเรือหาดแก้วกาลยาก็มีนะครับก็ต้องเข้าไปข้างใน เดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีก ปื๊ด ไปดูข้างหน้ามีอะไรบ้าง
ดี
ท่าเรือ
จู
จูมานาคานะครับนี่โอ้นี่ที่ใหม่แล้วนี่
ที่จอดรถฟรี
รถฟรีนะครับ ของชาวบ้านเลย ท่าเรือสายบุญนี่เห็นไหมตัวนี้จะท่าเรือติดกันเยอะเหตุผลคือบ้านโสโคเนี่ยอยู่ใกล้ดอนแก้วดอนโพนะครับ อยากรู้ไหมดอนแก้วดอนโพอยู่ไหน เดี๋ยวจะจอดถ่ายให้ดูเด้อ เนี่ย ผม จอดตรงนี้ให้ดูชัดๆดอนแก้วดอนโพนี่ไง นี่มีสะพานไปด้วย นี่แหละคือดอนแก้วดอนโพนะครับที่เห็นเขาเขียวๆนะ ยังไม่ชัดเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าลุยกันดู นะ โอ้คนจิบว่ามาสู้ คนจิบว่าเขาบอก <laughs> นี่ท่าเรือเพื่อนเพื่อนเรานะครับ ดอกคูณนะครับเนี่ยเบอร์โทร โปรโมทนิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อนบริการดีนะ แล้วก็เพื่อนเกริ่นมาอยู่ว่าสำหรับคนที่พิการก็สามารถที่จะ เพื่อนก็จะ take care ได้แต่ก็โทรมา บอกล่วงหน้านะครับสำหรับคนที่ จะมานะครับสำหรับท่าเรือดอกคูณก็ มีปลูกดอกไม้ด้วยแล้วก็ตรงกับ ดอนแก้วดอนโพเป๊ะเลยนะครับ
เที่ยวเลขบอกว่า6:30 6 โมงเช้า
6:30ก็เปิดแล้วนี่เดินลงมาอย่างนี้เนาะ ก็จะเข้าดอนแก้วดอนโพดอนแก้วดอนโพก็ห่างไปประมาณสัก200 เมตรเนาะตรงกลางน้ำ ฝากด้วยนะครับท่าเรือดอกคูณ search เน็ตได้เลยนะครับ โอเค ก็ เป็นท่าเรือที่ตรงกับดอนแก้วดอนโพค่อนข้างสุดยอดเลยแล้วก็เป็นที่เก่าแก่ด้วยนะ เฮ้ยรถรุ่นนี้สวยนะเนี่ย <laughs> นิดนึง นั่งได้หลายคน ก็ตรงนี่นะครับ ฝากด้วยครับฝากด้วยจริงๆของเพื่อนนะครับ เพื่อนแต่ประถมนะฮะ ประถมมัธยมต้น เดี๋ยวพาดูดอนแก้วดอนโพใกล้ๆตรงนี้นะครับ ขออภัยที่ไม่ได้ลงรถนะครับเพราะว่า โควิดด้วยไม่ใช่โควิดหรอก เอาแบบสะดวกนี่นะครับผม โอเค ก็จบคลิปก่อน เท่านี้นะครับ